สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่าสเต็ปนะครับของ Yaesu FT3D ครับเป็นตัวนี้นะครับ Yaesu FT3D ตัวนี้ เป็น ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Yaesu นะครับ นะครับตัวนี้รองรับ GPS รองรับระบบดิจิตอลนะครับแล้วก็รองรับระบบทัชสกรีนนะครับตัวนี้ครบเครื่องเลยนะครับ วิธีปรับสเต็ปเรามาทำพร้อมกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับกดปุ่มด้านข้างนี้นะ power เนี่ยกดแช่ไว้นะครับ ปึ๊บให้หน้าจอติดก็ปล่อยมือเลยครับปล่อยมือเลยนะครับ ปึ๊บมันจะขึ้นแบบนี้มาอันนี้สเต็ป เนี่ยครับปรับสเต็ปก็เนี่ยครับมันไปทีละ 12.5 นะครับตัวนี้ อันนี้มาตรฐานมันให้อยู่ 5K อันนี้ทางโรงงานเขาตั้งมาเป็น auto นะครับ พอมาเจอบ้านเราก็ มันต้อง ปรับเป็น 5K นะครับ ตัวนี้ปรับเป็น 5K นะครับ ถ้าจะใช้ย่านดำนะครับวิธีปรับสเต็ปนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ กด Display นี่ครับตัวกลางนี่ครับกดแช่ไว้นะครับ เพื่อจะเข้าเมนูนะครับปึ๊บ มันจะเข้าเมนูเห็นไหมครับ เราเลือกเมนูนี่นะครับ config เนี่ยครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับจิ้มไปหนึ่งทีครับปึ๊บ นะครับ ไปเมนูที่ 18 นะครับ ปรับ knob ตัวนี้ครับไปเมนูที่ 18 นะครับ เมนูที่ 18เมนูที่ 18สเต็ปเนี่ยครับเมนูที่ 18 เมนูนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จิ้มไปหนึ่งทีครับปึ๊บ มันเป็น auto อยู่เห็นไหมครับ เราก็ปรับ knob ตัวนี้ครับ หมุนไปทางขวาให้เป็น 5K นะครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วนะครับให้กด V ทับ M ออกมาครับปึ๊บ นะครับ เรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาปรับ knob ดูนะครับ มันจะไปทีละ 5 เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทีละ5เห็นไหมครับ ง่ายๆครับวิธีปรับสเต็ปนะครับของ Yaesu FT3D นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ